เกิดอะไรขึ้นครับแฟนคลับ FC ของน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกคืองงกันเป็นแถบๆเลยนะครับเมื่อมีประกาศจากบ้านฮัก
ค่ะ บ้านฮัก
บ้านฮักด้อมเต้าปะทู
ค่ะ
บ้านฮักน้องซีแกรมด้อมเต้าปะทูเนี่ย
อืม อืม
ได้ออกมาประกาศขอยุติบทบาทก็คือปิดกลุ่มไปเลย
ค่ะ โอ้
ปิดกลุ่มบ้านฮักไปเลยเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้นะครับเราได้มาเห็นเนาะทางในบ้านฮักอีกหลังหนึ่งก็คือบ้านฮักน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกนะครับอันนี้ยังไม่ได้ปิดนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่อันที่ปิดก็คือบ้านฮักน้องซีแกรมด้อมเต้าปลาทูนะครับที่ปิดไปประกาศปิด
ค่ะ ค่ะ
อย่างเป็นทางการใช่ไหมสาวสี
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตอ่านประกาศก่อนนะครับเป็นประกาศนี้นะ
ค่ะ
จากทางบ้านฮักน้องซีแกรมด้อมเต้าปลาทูนะครับ
ค่ะ ประกาศอย่างเป็นทางการเลยค่ะ
ได้ประกาศบอกว่ายังไงสาวสี
ค่ะ ในประกาศนี้นะคะ ก็ประกาศยุติบทบาทบ้านฮักน้องซีแกรม ด้อมเต้าปลาทูน้อยนะคะ ก็เป็นหนังสือออกมานะคะ ขออนุญาตขยายนิดนึง
ครับ
เรื่องการยุติบทบาทบ้านฮักน้องซีแกรม ด้อมเต้าปลาทูน้อย ทางแอดมินทุกคนขอสิ้นสุดการทำหน้าที่ต่างๆ และการดูแลรับผิดชอบ ทุกอย่างในบ้านฮักน้องซีแกรม ขอปิดบ้าน ปิดเพจ ปิดช่องทางการสื่อสารทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับบ้านฮัก ด้อมเต้าปลาทู ด้อมเต้าปลาทูน้อยมีน้อยด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็เนื่องจากมีเหตุผลบางประการ เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย ตลอดระยะเวลาที่ได้ทำหน้าที่ วันนี้แอดมินทุกคนมีความตั้งใจและทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ครับ
มีแต่ความรักค่ะ มีแต่ความปรารถนาดี ที่มอบให้กับน้องซีแกรมนะคะ
ครับ
ขออภัยค่ะ ตัวหนังสือเล็กนิดนึง ค่ะ ศิลปินน้อยของเรา เรื่องนี้แม่นุ้ยกับทางบอสได้ปรึกษากันแล้วค่ะ
ครับ
บอสรับทราบและเข้าใจทุกอย่างเป็นอย่างดี ต้องขออภัยพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆทางแอดมิน ที่ไม่ได้ดูแลบ้านฮักของเราต่อ รู้สึกรักผูกพันกับพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆบ้านเราเป็นอย่างมาก เหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้ว
ครับผม
แต่เมื่อถึงเวลาแล้วก็คงต้องกล่าวคำอำลากัน หากแอดมินทุกคนบกพร่องต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
ครับ
ก็คือเพจนี้นะคะก็เป็นเพจที่สนับสนุนนะคะ น้องซีแกรมนะคะ อย่างสุดความสามารถช่วยผลักดันนะคะ ในตัวศิลปินคนนี้
ครับ
เริ่มต้นมาด้วยกันเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็มีข้อความท้ายอีกนะคะ บอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้ได้ผ่านการใช้เวลาในการพิจารณาและไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนแล้ว นับจากวันนี้เป็นต้นไป ทางแอดมินทุกคนอยากขอขอบคุณสำหรับการ support ที่ดีเสมอมา
ครับ
ต่อศิลปินน้อยของเรา และอยากให้ทุกคนได้สนับสนุนและให้ความสนใจติดตามผลงานศิลปินของเราต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะจึงเรียนมาเพื่อทราบทีมแอดมินบ้านฮักซีแกรมด้อมเต้าปะทูค่ะ
ครับผม ครับผมหลังจากมีประกาศนี้ออกมานะครับทางบ้านฮักน้องซีแกรมแม่นุ้ยแฟนเพจอันนี้คือแม่นุ้ยเนาะได้นำมาโพสต์ในกลุ่มบ้านฮักน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกนะครับพร้อมกับมีแคปชั่นด้วยแล้วก็มีรูปนี้ที่มาประกอบด้วยเนาะก็คือรูปประกาศมาประกอบด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
มีแคปชั่นบอกว่าสวัสดีและขอประกาศแจ้งพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆ FC บ้านฮักน้องซีแกรมด้อมเต้าปะทู ทุกท่านทราบนะคะเรื่องการยุติบทบาทของบ้านฮักน้องซีแกรมด้อมเต้าปะทูน้อยทางแอดมินทุกคนขอสิ้นสุดก็น่าจะเหมือนกันเลยไหม
ค่ะ ค่ะ
ขอสิ้นสุด หน้าที่ต่างๆและการดูแลรับผิดชอบทุกอย่างในบ้านฮักน้องซีแกรม
ค่ะ
ขอปิด บ้านปิดเพจ
ค่ะ
ปิดช่องทางการสื่อสารทุกอย่างที่เกี่ยวกับบ้านฮักน้องซีแกรมด้อมเต้าปะทูน้อยเนื่องจากมีเหตุผลบางประการเหมือนกันเลยไหม
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นอันเดียวกันนะครับน่าจะเป็นข้อความเดียวกันเลยที่แม่นุ้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
นำมาโพสต์นะครับเกิดอะไรขึ้นทีเนี้ย
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เพราะแม่นุ้ยเองก็คือเป็นตัวตั้ง เขาเรียกว่าตัวตั้งตัว แฟนคลับ FC ตัวยงแล้วก็เป็นคนที่
อือฮึ
support น้องซีแกรมมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วทีนี้ก็เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับ FC นะคะส่งกำลังใจให้กับน้องซีแกรมกันเยอะมากๆเลยแล้วก็เห็นใจนะคะแล้วก็บางท่านบางคนก็เข้าใจในเหตุผลเนาะ
อ่า อืม
คือเหตุผลบางอย่างมันไม่สามารถที่จะพูดออกมาหรือพิมพ์ออกมาได้แต่ก็มันเป็นเหตุผลแหละ แต่
แต่คือเขาก็งงไงว่าเอ๊ะก็คือก่อนหน้านี้ก็
เกิดอะไร
ดีๆอยู่เลยแล้วบ้านหลังนี้ก็สนับสนุนผลงานของน้องทุกทุกทุกผลงานแล้วก็ทำให้น้องเหมือนผลักดันทำให้น้องมีชื่อเสียงมาจนถึงวันนี้เอ๊ะแล้วทำไมอยู่ดีๆถึงปิดตัวลงไปแล้ว
อ่ะ อ่า ใช่ ค่ะ
FC เพราะว่าแม่ๆพี่ๆที่อยู่ในบ้านฮัก ก็ไม่ได้เจอกันอีกแล้วสิอะไรเงี้ยไม่ได้พูดคุยสื่อืสารกันอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ยังมีบ้านฮักน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกอยู่นะสามารถเข้าไปได้เลยที่มีตอนนี้มีคนอยู่ในบ้านฮักก็คือประมาณ
อ ม ค่ะ
16,000 คน
ค่ะแล้วก็บ้านหักกลุ่มบ้านของแม่นุ้ยนะคะ
อ่า ครับ
ที่แม่นุ้ยได้ดูแลแล้วก็ใส่รูปน้องซีแกรมเป็นบ้านฮักน้องซีแกรมแม่นุ้ยแฟนเพจเนี่ยก็
น่าจะเป็นเพจไหมอันเนี้ย
ใช่ค่ะผู้ติดตามก็ 50,000เหมือนกันนะ
อืม อันนี้น่าจะเป็นเพจนะ
ก็สามารถติดตามตรงนี้ได้
อ่า ครับ
ก็คือกลุ่มบ้านฮักนะคะของน้องซีแกรมไม่ได้มีเพียงหลังเดียวเนาะก็มีหลายหลังพอสมควรค่ะทั้งซีแกรมโตเกียวมิวสิกแล้วก็ซีแกรมกับครูชินจัง
อืม ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีอยู่ในกลุ่มบ้านโตเกียวมิวสิกด้วยค่ะ
ครับผมอ่ะและทีนี้นะฮะหลังจากที่แม่นุ้ยได้นำมาโพสต์ในกลุ่มบ้านฮักน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกแล้วนะครับ
ค่ะ
พูดถึงประกาศตรงนี้แหละที่ยุติบทบาทแล้วก็ปิดเพจปิดทุกช่องทางไปเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วทีนี้แฟนคลับ FC ก็เข้ามาคอมเมนต์ทีนี้บอกว่า ทำไมคะสงสารน้องซีแกรมจังเลยไม่รักซีแกรมกันแล้วหรอ
ค่ะ
ยังรักแม่นุ้ยนะคะ
อื
อือฮึแล้วก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาแบบนี้บอกว่า เข้าใจแม่นุ้ยทุกอย่าง เอาที่เราสบายใจดี
ค่ะ
นึกแล้วว่าถ้า ให้กำลังใจแม่นุ้ยให้กำลังใจแม่นุ้ยเนาะ
อืม
เป็นกำลังใจให้ค่ะเราก็ดูน้องห่างๆแล้วกันนะคะเอ๊ะ ยังไงทำไมว่าอย่างนั้น
อืม อา
น้องยังได้ร้องเพลงต่อไปไหมคะยังรักน้องซีแกรมและชอบน้องร้องเพลงมากๆค่ะ
อืม
ท่านนี้บอกว่าเกิดหยังคืนอธิบายให้เข้าใจแด่ ใจบ่ดีเลยคนนี้ว่าอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นสงสารเต้าปลาทูเลย
อืม
เดี๋ยวบอสจะออกมาพูดเองรอค่ะแม่ๆอุ้ยเรื่องมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอไม่น่ามีอะไรมั้งเราว่า
อืม อืม
อืม
แล้วก็
คนนี้บอกว่า คนนี้ถามว่าอ่ะเหมือนถามหรือตอบอะไรก็ไม่รู้นะอ่ะ
ค่ะ
ท่านนี้เขาก็คอมเมนต์มาบอกว่าดราม่าเรื่องชุดนั่นแหละหรือเปล่าอ่ะดราม่าเรื่องชุดลูกแกรมนั่นแหละวะสั่น มีคนมาตอบคอมเมนต์นี้ต่อเหมือนกันบอกว่าน่าจะไม่ใช่ครับไม่น่าจะเกี่ยวกัน
อืม คืออย่างนี้ค่ะที่แฟนคลับบางส่วนที่ยังสงสัยอยู่ก็เพราะว่าด้วยความที่ไม่เกิดอะไรผิดพลาดก่อนหน้านี้เนาะซึ่งได้มีการ
อ่ะ อ่าแล้ว อ่ะฮะ
การแสดงอะไรต่างๆนานาถ้าเกิดน้องไม่สบายอะไรเงี้ยก็คือมีการแจ้งอยู่แล้วนะคะแล้วก็คือเขาเท่าที่ติดตามมาน้องค่อนข้างที่จะ
อืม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  อืม
drama น้อยนะ
อืม
ก็เลยงงว่าเอ๊ะอะไรยังไง
เออจริงๆแทบไม่ค่อยเห็นดราม่าของซีแกรมเลยนะ
อา ค่ะ
อ่ะ คือคอมเมนต์ของคนที่ถามเรื่องชุดเนี่ยว่าใช่ดราม่าเรื่องชุดหรือเปล่าเขาก็ยังมาถามต่อบอกว่า
อืม
ด้อมแม่ด้อมแม่ฮักด้อมแม่ฮักคือล่าออกล่ะคะหรือผู้ปกครองจะเข้ามาดูแลเองคะอันนี้เขาถามหรือเปล่า
อ๋อเขาถามเขาถาม
อือฮึ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อา ก็ส่งกำลังใจให้น้องซีแกรมนะคะแล้วก็แม่ๆทีมแอดมินแล้วกันค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะก็ยังคงติดตามน้องซีแกรมกันต่อค่ะไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงหรือผลงานการแสดงนะคะแล้วก็ล่าสุดวันที่7นี้นะคะอย่าลืมค่ะกลุ่มปิด
ครับ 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 ครับ
live streaming โตเกียวมิวสิกนะคะมาในตรีมโปงลางสะออนรับรองว่าม่วนเฮฮาได้อีกแบบแน่นอนค่ะ
ครับผมแล้วก็ฝากสามารถติดตามผลงานของน้องซีแกรมนะครับได้กันต่อเลยเนาะแล้วก็ฝากสนับสนุนน้องด้วยนะทางผ่านทางเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้หรือว่าโตเกียวมิวสิกก็ได้หรือว่าเฟซของน้องเพจของน้องเองก็คือซีแกรมน้องซีแกรมเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ได้เลยหรือไม่งั้นก็ติดตามแม่นุ้ยไว้ด้วยก็ได้เนาะ
ค่ะ
ไว้อัปเดตผลงานแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะคอยกดไลค์กดแชร์ช่วยน้องละกันครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ